สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยทางลัดระดับโลก อี พี ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวบทที่ สิบแปด สามเทคนิคเพิ่มพลังรัก ให้นำพาสิ่งดีๆ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะกำเนิดเกิดมา เราเกิดมาจากความรัก พ่อแม่รักเรา แม้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่เราเกิดมาด้วยอะไรก็ตามที่มาเป็นชีวิตเราได้ ล้วนมาจากความรักแน่นอน ทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่รักเรา เพราะความรักนำพามาซึ่งทุกอย่าง คุณรู้หรือเปล่า ความรักในทุกๆอย่าง สามารถดลบันดาลให้ทุกๆสิ่งในชีวิตคุณ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความสุข สุขภาพ และการคืนสู่สังคม วันนี้คุณบอกได้ไหมว่าคุณรักใครมากที่สุด ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากความรัก สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกเลยคือ การรักตัวเอง หลายๆคนรักคนอื่นมาก รักจนเกินจะรัก ก็ไม่รู้จะรักขนาดไหน รักแต่ไม่รู้จักการรักตัวเอง อะไรก็ตาม ถ้าเริ่มต้น คุณมองเห็นแต่คุณค่าของคนอื่น จนทำให้ตัวคุณเล็กลง และไม่เห็นค่าพลังงานของตัวเอง แบบนี้ แสดงว่าไปผิดทาง เราต้องรักตัวเองก่อน คุณกอดตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ขอบคุณตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าวันนี้เรารักตัวเองเป็น เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวตัวเองได้ บางคนไม่รักตัวเอง ไม่เคยชื่นชมตัวเอง ไม่เคยกอดตัวเอง ไม่เคยให้คำพูดที่ดีกับตัวเองเลย ขนาดคนอื่นเขาเอาน้ำมาให้คุณ คุณยังขอบคุณเขาเลย ทำไมเวลาคุณทำเรื่องดีๆ คุณถึงไม่ขอบคุณตัวเอง รักตัวเองให้เป็น แล้วพลังแห่งรักจะแผ่ออกเป็นมวลมหาศาลได้ หากวันนี้เราว่ายน้ำไม่เป็น เราจะช่วยคนที่จมน้ำได้อย่างไร จงเริ่มที่จะรักตัวเองให้เป็นเสียก่อน ด้วยการมีคำพูดดีๆ ให้ตัวเอง บอกรักชื่นชมตัวเองได้ และฝึกคำพูดนี้ ไปสู่สรรพสิ่ง รอบตัวด้วย คำพูดสร้างโลก ไม่ใช่เพียงแต่คุณสร้างโลกภายในของคุณ แต่คุณยังแผ่พลังนี้ไปสู่ครอบครัวของคุณ และคนอื่นๆได้ด้วย